เนี่ยเห็ดเผิ้งขาลายออกเลยจ้า กราบสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ มื้อนี้เป็นวันศุกร์แล้วจ้าพี่น้องแล้วก็เป็นวันที่ ทางโรงเรียนเนาะเขาเจ้าสิมีกิจกรรมร่วมกันนั่นก็คือว่า ร้องเพลงแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็กินเค้กกินอิหยังกินข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่าจะปิดเทอมแล้วเนาะก็เลยเฮ็ดกิจกรรมร่วมกัน ตอนนี้ก็หัวแต่สิกลับมาฮอดบ้านจ้ะสาวแหล่ก็เลยสิพาพี่น้อง ไปเก็บผักสะเดาอีกเนาะเพราะว่าผักสะเดามันแซ่บพี่น้อง <laughs> ผักสะเดาสาวแหล่ลองกินแล้วสาวแหล่ว่ามันแซ่บสาวแหล่ก็เลยว่าสิไปเก็บ แล้วก็เอามาลวกใส่ช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิแต่งหน้าแต่งตาไปโรงเรียนแหน่ <laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันเลยจ้ะ
Am this yellow sock.
Ja. มาฮอดแล้วจ้า เห็นแล้วหนึ่งต้นเนาะสาวแหล่ก็สิ ไปเก็บกันจ้ะพี่น้อง Den.
Og den.
อืม พุ้นน่ะพี่น้อง ยอดงามคัก มันเป็นกิ่งที่เขาเจ้าตัดเนาะ เพิ่นตัดแล้วบัดนี้นี่เขาเลยแตกกิ่งออกมา หลายคักหลายแน่ อ่อนนำ เก็บง่ายนำจ้ะ เพราะว่าเขาหัวแต่แตกกิ่งออกมาเนาะ เลยบ่สูง แต่ข้างในนี่รับรองว่าบ่มีหมามีแมว เขาไม่เยี่ยวใส่แล้วจ้ะพี่น้อง Ui, det er fint. Det skal gå. Mitä? What you do?
So the farmer come and ask for have the bushes back again.
เขาจะมีรสชาติออกมันเด้อจ้ะพี่น้อง ขมนิดนึง แต่ว่าสิมันนำ จะออกมันนิดนึง สาวแหล่ก็สิพอก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าได้หนึ่งตะกร้าแล้วก็สองถุง ที่สาวแหล่พอบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง มันหลายแล้ว เลยอีกอย่างหนึ่งเก็บจั่งใดก็เก็บบ่เบิด เดี๋ยวสาวแหล่สิพาพี่น้องไปเบิ่งหมากไม้จ้ะ หมากไม้ป่าเนาะ สาวแหล่เลยสิพอก่อนส่ำนี้ สาวแหล่มาฮอดป่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมากบลูเบอร์รี่กับหมากคาวเบอร์รี่เนาะ มาสองคนกับพ่อน้องเอนาเด้อจ้ะ เพราะว่าน้องเอลินาไปศูนย์เด็กเล็กเนาะ ไปโรงเรียน ส่วนพี่เนยก็ไปโรงเรียน ส่วนแม่เลิกเร็ว แม่ก็เลยมา สาวแหล่สิบ่ย่างเข้าไปข้างในเด้อจ้ะ เพราะว่า <laughs> บ่ได้ใส่รองเท้าบูทมาเนาะ <coughs> ขาวๆ นี่คือจั่งต้นคาวเบอร์รี่เด้อจ้ะพี่น้อง เขาหัวแต่สิเป็นดอกเนาะ เดี๋ยวสาวแหล่พาไปเบิ่งหมากบลูเบอร์รี่ หมากบลูเบอร์รี่หน่วยเขายังน้อยอยู่จ้ะ อันนี้อยู่คนละหม่องกับหม่องที่สาวแหล่เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งงวดก่อนเด้อจ้ะ คนละหม่องเนาะ แม่นเบิดอะจ้ะ ป่าบลูเบอร์รี่ แล้วก็ข้างในหม่องนั่นก็สิเป็นป่าหมากคาวเบอร์รี่เนาะ แต่ว่าสาวแหล่บ่ได้ย่างเข้าไปเนาะจ้ะ โอ้ย แดดแฮง สาวแหล่เก็บยอดสนกันพี่น้อง ไปนั่งกินในรถเนาะ เพราะว่ายอดสนเขาสิส้มนะจ้ะพี่น้อง พี่น้อง สาวแหล่พ้อเห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลาย เนี่ย เห็ดเผิ้งขาลายออกเลยจ้า พี่น้อง สาวแหล่เห็นเห็ดเผิ้งขาลาย มาป่าเนาะพี่น้อง มาป่ามาเบิ่งหมากบลูเบอร์รี่ หมากอีหยังก็เลยพ้อเห็ดเผิ้งขาลายเนาะ สาวแหล่สิขอตัวเก็บก่อนนะจ้ะพี่น้อง ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ สิฟ้าวหาเห็ดเผิ้งขาลายกัน